พระคู่บ้านพระคู่เมืองของอำเภอพระแสงก็คือ มันเป็นพ่อฐานนะครับเป็นพ่อฐานก็เรียกว่าพ่อฐานขัวผุมซึ่งเป็นพ่อฐานมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับแล้วก็ได้มีสืบทอดมาหลายๆองค์ก็เรียกว่าพ่อฐานเป็นพ่อฐานเจ้าวัดของวัดเขาพระมานะครับจนมาถึงเจ้าวัดองค์ปัจจุบันก็คือพระอาจารย์เล็กพระปลัดสมวงศ์ศิลสุตโต เราก็ได้มีการบวงสรวงเซ่นไหว้ครับแล้วก็ในบางครั้งแกก็จะมีการลงมาประทับทรงเพื่อจะบอกหรือว่า แกต้องการให้
ให้ทำอย่างหนึ่งอย่างใด
ทางลูกหลานทำอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับก็มาบอกมากล่าวแล้วก็เราก็จะทำตามความประสงค์ซึ่งเพราะลูกหลานในบ้านพร้อมไปด้วยพระภิกษุในวัดก็เคารพนับถือเราฐานก็เป็นพ่อฐานองค์เรนะครับของวัด
บอก ของวัด
ครับก็เรียกพ่อฐานเจ้าวัดนะครับแล้วก็เป็นศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นศักดิ์สิทธิ์เป็นพระคู่บ้านพระคู่เมืองของอำเภอพระแสงก็คือมันเป็นพ่อฐานนะครับเป็นพ่อฐานก็เรียกว่าพ่อฐานขัวผุมซึ่งเป็นพ่อฐานมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับแล้วก็ได้มีสืบทอดมาหลายๆองค์ก็เรียกว่าพ่อฐานเป็นพ่อฐานเจ้าวัดของวัดเขาพระมานะครับ
ฐานเจ้าวัดครับตรงนั้นครับ แต่คือเจ้าเข้าเจ้าทัพไม่ที่อยู่ข้างด้านบนเป็นพระพุทธรูปครับแต่นี่คือวัดศักดิ์สิทธิ์ไม่มีแม่นางธรณีนะ
ใช่ครับ
แม่นางธรณีถือว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ขู่ถ้ำ ที่ว่าชาวบ้านก็นับถือครับแต่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าเขาถ้ำเจ้าเขาได้แบบนั้นนะครับ ข้างล่างนี่ก็คือพ่อฐานงูครับกระโดดรำตะไหว้ที่ว่ารำไหว้หมดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำและตั้งพ่อฐานเจ้าวัด
ประวัติของเทดาพญายอดน้ำนะครับเมื่อก่อนก็คือแกยังมีชีวิตอยู่แกก็เป็นทหารเป็นท้าวพระยาถือว่าปกครองเขตอำเภอหรือว่าในแขวงนี้นะครับก็เปรียบเทียบเหมือนพญาตาข้ามของคุณพินการก็เป็นมนุษย์เหมือนกันแต่พอเสียชีวิตไปแล้วแกไปเขาไป สิงสถิตอยู่ในจระเข้ครับแต่เหมือนเทดาพญายอดน้ำแกก็มาสิงสถิตอยู่ในพญางูครับเราก็เลยทำรูปปั้นแทนตัวแกเป็นรูปงูครับ ถ้าหรือว่าอีกทีหนึ่งที่เห็นได้ก็คือที3,000ตรงนั้นนะครับอันนั้นที3,000ก็จะมีรูปงูใหญ่เช่นว่ารูปด้านเทดาพญายอดน้ำอยู่เหมือนกันครับเป็นรูปงูสีขาวเหมือนกันครับ
ครับ ถือว่าความเป็นมาคือเป็นศักดิ์สิทธิ์หมู่บ้านนะ คู่เมืองของอำเภอพระแสงครับ เทดาพญายอดน้ำนี่ครับ ก็มีโนรามารำไหว้ของทุกๆ ปีครับ แล้วก็มีการประทับทรงเทวดาด้วยนะครับ
สำหรับที่ตรงนี้เป็นที่ที่สองนี่ก็คือเป็นลาเทดานะครับ ที่เราได้มากราบไหว้กันนะครับ มันก็เป็นขนบธรรมเนียมนะครับ มาตั้งแต่รุ่นครูบาอาจารย์มานะครับ เราจะต้องมีมโนรามารำถวายนะครับ ในการทำธรรมเนียมการเราบูชาบวงสรวงเซ่นไหว้นะครับ เทดาศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ตอนเย็นนี้ก็จะมีพิธีกรรมโรงครูมโนรานะครับ ซึ่งพิธีกรรมโรงครูมโนรานี้เราก็ได้รับเชิญมโนราอำนาจศิลป์นครศรีนะครับ ซึ่งเป็นบรมครูนะครับ ของถือว่าแนวหน้าของภาคใต้ และเป็นหัวจันทร์ครูบาอาจารย์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชมาประกอบพิธีกรรมนะครับ ซึ่งเราก็ได้เชื้อเชิญครูหมอโนราแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาประทับทรง และก็ได้ถามไถ่พูดจากับลูกหลานนะครับ ในวัดวาอารามแห่งนี้นะครับ ว่ามันมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยังผิดพลาด หรือว่ายังต้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ต้องกระทำกันอีกหรือไม่ได้ปะนั้นครับ
ตำนานความเชื่อท้องถิ่นของชาวบ้านตั้งแต่บรรพบุรุษ เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องรักษาคนที่นับถือท่าน จึงมีการบวงสรวงบูชา เซ่นไหว้ ประทับทรง รำมโนราถวายทุกปี หน้าวัดเขาพระ ตำบลบางสวรรค์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี Aumakorn Rakpoo การวิจัยเพื่อท้องถิ่น รายงาน